อันนี้คือต้นมะนาวนะคะ แล้วคุณยายมี ต้นกระถินด้วยค่ะ ว่าจะเอาลงดิน และนี่ต้นชะพลูค่ะ ใส่กระถางไว้ตอนที่หน้าหนาว แล้วก็มี ต้นบอน เขาเรียกบอน ที่เรากินทั้ง เผือกหรือเปล่าคะที่เรากินทั้งเนี่ยเราเอามาแกงส้มแล้วนี่ ต้นดอกไม้ หน้าหน้าสปริงเขาก็จะออกดอกค่ะ ดูกล้วยคุณยายนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะได้ใบใหม่อีกแล้วเพราะว่ามัน เข้า สปริงแล้ว เดี๋ยวเขาก็ออกยอดมาใหม่ค่ะ มี สวนคุณยายจะรกไปหน่อยนะคะเพราะว่าไม่ได้ทำเลยช่วงหน้าหนาว รกมากๆเลยค่ะ เนี่ย มาทำสวนกันค่ะ นี่ค่ะมะนาวอยู่ในกระถาง แล้วนี่ต้นกระถิน ลงดินแล้วค่ะ นี่ ต้นผักชีค่ะ คุณยายลงกระถางไว้เพราะว่าช่วงหน้าหนาวอยู่ใต้ร่มโอ้โห ต้นนี้เยอะมาก ต้นไอ้ขึ้นช่าย เนี่ย อันนี้ต้นพริกค่ะ คุณยายใส่กระถางไว้ โอ้ย ต้นขึ้นช่ายมาขึ้นด้วย ถอนทั้งหมดเลย นี่ค่ะต้นพริก ค่ะวันนี้คุณยายขอตัวทำสวนก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะ กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ